สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ฝ่าฟันรถติดนะคะ พาแม่มาที่วัดภูเขาทอง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวัดภูเขาทองกันนะคะ
มาดู 7 เหตุผลที่คนส่วนใหญ่หรือนักท่องเที่ยวต้องไปที่วัดภูเขาทองกันค่ะ โดยเหตุผลนะคะ ข้อแรกก็คือว่าที่นี่ค่ะอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดมากๆนะคะ การที่ไปเช็คอินที่วัดภูเขาทองนะคะ ก็สามารถที่จะไปแวะเวียนแล้วก็ท่องเที่ยวสถานที่อื่นได้ด้วยค่ะ เหตุผลที่2นะคะ ที่วัดภูเขาทองเนี้ยค่ะ จะมีบันไดวนให้เราได้เดินขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ ไปถึงจุดสูงสุดค่ะ เพื่อที่จะชมวิวกรุงเทพค่ะ แบบ 360 องศากันเลยทีเดียว ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ และข้อที่ 3 นะคะ ก็จะมีจุดให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆหลายมุมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมกับต้นไม้ใบหญ้านะคะ หรือว่าจะเป็นมุมสูงกับวิวสวยๆนั่นเอง เหตุผลข้อที่ 4 นะคะ ก็คือบรรยากาศภายในวัดค่ะ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะคะ สามารถที่จะทำให้เราได้พักผ่อนจิตใจ ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศที่เงียบสงบเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะก็คือมีคาเฟ่ค่ะที่อยู่ระหว่างทางขึ้นบันไดวนไปที่ยอดภูเขาทองด้วย สามารถที่จะจิบกาแฟพักพูดคุยกับเพื่อนได้นะคะ เหตุผลข้อที่ 6 นะคะ ก็คือว่ามีห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านสะดวกสบายค่ะ ตั้งอยู่หน้าบริเวณทางขึ้นเจดีย์ภูเขาทองเลยค่ะทุกคน และเหตุผลข้อที่ 7 เหตุผลสุดท้ายนะคะ เอาใจสายฝอเลยค่ะ ควรที่จะไปวัดนี้นะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก จะมากันทั้งแบบเป็นครอบครัว แล้วก็มาแบบเป็นคณะเพื่อนฝูงนะคะ ทุกคนสามารถที่จะพบเจอหนุ่มตานำข้าวได้ที่นี่แน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็น 7 เหตุผลที่สำคัญนะคะ ที่คนส่วนใหญ่และก็นักท่องเที่ยวชอบไปที่วัดภูเขาทองค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองไปนะคะ ก็อย่าลืมลองไปกันดูนะ แล้วคุณจะพบว่าที่เที่ยวในกรุงเทพอะค่ะยังมีอีกเยอะมากๆ และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่เราไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้ใบไผ่ลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ไผ่จะพาไปที่ไหน จะเอาอะไรดีๆมาฝาก ห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้ไผ่ได้ที่ YouTube BAIPAIYUREE แล้วก็แฟนเพจ BAIPAIYUREE นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ